มาดู คดีทาง การเมืองกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคุณนันทิยา
ค่ะ ค่ะ
คนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นายสมบัติทองย้อย
ค่ะ
นะอดีต แกนนำอากาศของคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับคุณสมบัติทองย้อยเนี่ยจำเลยคดีดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะ เพราะว่าศาลบอกว่าศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยในระหว่างอุทธรณ์มาแล้ว เหตุตามคำร้องไม่มีเหตุที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม
อ
ก็คือืว่า
ม
คือจำเลยเนี่ยก็พยายามจะขอประกันตัวในแต่ละชั้นแต่ละชั้นใช่ไหมแต่ศาลบอกยังไม่มีเหตุ
อืม
ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
คือช่วงนี้เราจะเห็นข่าวบรรดาแกนนำในระดับต่างๆนะ โดนฟ้อง
อืม
ถูกจับ ไม่ได้ประกัน
ค่ะ
เยอะมากนะครับทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่รุ่นจิ๋วนะใครอะตะวัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีน้องผู้หญิงอีก
รุ่นเด็กๆอะ
เด็กๆ 2-3 คนเนี่ยนะครับแล้วก็บอกโอ้
ร้องห่มร้องไห้กันนะไม่อยากกลับเข้าไป
ไม่ได้ประกันตัวจะอดอาหาร
ค่ะ
คืออย่างที่เราบอกตลอดอ่ะ คือการที่คนเหล่านี้นะครับเอาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะที่มันภาษานักเคลื่อนไหวเขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงเอียงซ้ายแบบนี้เนี่ยนะ มันต้องมีแรงผลักดัน คืออยู่ๆเดินออกจากบ้านมาชูป้ายด่าสถาบันอะไรเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
มันมีการแรงผลักดันคือการซึมซับความคิดอ่านต่างๆแล้วก็ตกผลึกเป็นความเชื่อของตัวเองแล้วก็ออกมาปฏิบัติการ
ค่ะ อืม
พอทำปุ๊บเนี่ยนะ คนส่วนหนึ่งบอกดีมากเลยนี่
สุดยอด
คนรุ่นใหม่กล้าหาญรักประชาธิปไตยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะที่ไอ้คนที่เดินหน้าไปเนี่ยนะครับพอมันผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องทำตามกติกา
อืมๆ
นะก็ถูกจับติดคุกติดตารางกันไปต่างๆ